ดูที่เราเจอใคร
Whatever.
快有钱了，快有钱。
IKEA. IKEA.
好久不见。 What are you doing, babe? 25 ดอล Morning ครับ อันนี้อาหารเช้าเหรอ
โอ๊ต เขาโอ๊ต
คุณกำลังจะไปทำงานครับ
กินข้าวกัน
ตื่นมารดน้ำให้เด็กๆ หนาวมาก เดินไปยิมกันครับทุกคน ใส่เสื้อกันหนาวมาตัวเดียว กางเกงขาสั้น ดอกอะไรวะเนี่ย น่ารักมาก วันนี้ตั้งใจจะแค่มาวิ่งนะครับ แล้วก็มายืดร่างกายเพราะปวดหลังมาก วันนี้จะไม่มีการทำ weight training ใดๆทั้งนั้น เราเน้นเดินเร็ว ตอนนี้จะต้องมา JB Hi-Fi เพื่อที่จะมาซื้อ SSD นะครับ Vlog Week เป็นเหตุนะ ความจำความไม่พอจริงๆนะฮะ ต้องไปซื้อเพิ่ม เมื่อวานถ่ายไปแค่วันเดียวนะ คอมไม่มีที่เก็บแล้วนะฮะ แล้วมันจะตัดต่อทั้งอาทิตย์ได้ยังไง ก็ต้องมาซื้อตัวสัก1 เทราไบต์น่าจะพอเดี๋ยวจะหาซื้อตัวของ SanDisk ละกันไปเจอแล้วนะครับ ตัวที่เราอยาก โอ้ นี่ลดราคา ตอนนี้เป็นแค่ HSD หรือเปล่า เฮ้ย เออ ใช่ เป็นแค่ hard drive นะครับ ไม่เอา ตัวที่เราจะเอาก็คือ SSD นะครับ ซึ่งของ SanDisk น่าจะดีที่สุดแล้วเท่าที่ฟังรีวิวมา ของ Samsung ก็โอเค แต่ของ SanDisk จะลดราคาอยู่นะครับตอนนี้ จริงๆ อยากได้สีดำนะ แต่ว่าเขามีแค่สีฟ้า ได้ตัวนี้มาในราคาที่มันถูกกว่า ราคาในความเป็นจริง happy ได้ของที่ถูกลงไปกลับไปเอาคลิปไปลงในนี้กัน Good morning ครับทุกคน
Oh, why you press record? Hi everyone, right now we're getting ready, but somebody forgot to charge the GoPro. So <laughs> yeah, today he gonna make the salad because he really good.
I'm so good, so handsome myself.
He's so handsome. He's doing nothing because there's no eggs. Beautiful person make the beautiful noodles. <laughs> Say hi.
Yeah. Hi.
And your name.
My name is Paul.
<laughs> Okay, we'll see you later.
Is this a time lapse or normal?
And no, we just switch off to normal.
Oh.
So yeah, so we finish prepare everything. What do you have? Kimchi soup.
Hi everyone, so I'm making my lunch and I'm gonna go and eat.
อันนี้น้องทำมาเองนะ น้องทำมาแบบจากบ้าน So you're gonna share everyone, right? Wow, so kind.
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ Oh my God, so Thai. โอเค เดี๋ยวค่อยกลับมาดูตอนที่ยุ่งอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้คือยังไม่ยุ่ง แต่ว่าเตรียมของทุกอย่างเสร็จแล้ว แล้วก็น้องกำลังจะไปเบรก
อร่อยมาก
อร่อยมาก I don't know.
My eyes
Your eyes.
drink.
What is that?
If you know what this is, comment below. If you know what it is, comment and explain to him.
Comment. แล้วก็ she gonna send you
Yeah, I'll send you a free box.
<laughs> Enjoy. And we spoke with right. Thank you.
Give me the number for your order.
It was very busy lately, like 1 hour ago.
But because I had to go and get more chicken because we didn't have enough. And now I have to wait a
<laughs>
lot.
A lot. Keep going.
Keep going. Bit sort of walking. Then I make your arm.
Oh,
Yeah.
very good.
Yeah. $12. Everyone, you should go to Big W because it's just $12.
Who working in the office and then <laughs> using the computer.
No. <laughs> He's being silly, guys.
Silly. Oh.
So everyone, he's going for the break now.
And I can use my phone to film it. Okay.
And he's gonna spend a lot of money. Say bye.
อันนี้เป็นเบรกครั้งที่สองแล้วนะทุกคน ก็มาดูของนิดนึง Bye bye.
Bye bye.
We'll see you next week. Bye bye. Bye bye. See ya. คือโดยปกติแล้วนะ เราจะแบบว่านั่งบัสกลับไปบ้านเลยนะ ก็คือนั่งอีกสายหนึ่งกลับ แต่ว่าวันนี้ต้องเข้าไปในเมืองก็เลย ต้องมานั่งบัสอีกคันหนึ่งนะครับ อีกสายหนึ่งก็จะเข้าเมืองโคตรไกลไปก่อน คือเข้ามาในเมืองเพราะว่าเพื่อนอะนัดทานข้าวนะครับ แล้วก็เหมือนเพื่อนจะไปร้องคาราโอเกะด้วย ซึ่งไอเราก็ยังไม่รู้นะว่าจะไปกินข้าวที่ไหน แล้วก็จะร้องคาราโอเกะไหมนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเจอเพื่อนก่อนละกัน อันนี้ตึก QVB นะครับ Queen Victoria Building สวยมาก แต่คนเยอะมาก ตอนนี้อยู่ที่ Town Hall นะครับ ข้างหลังเป็น Town Hall แล้วก็กำลังรอเพื่อนมานะ เพื่อนกำลังนั่งรถไฟมา ยังไม่ถึงอีก ตอนนี้เป็นโบสถ์ตรง Town Hall นะครับ สวยมากๆ แล้วก็มี seagull พวกนก นกพวกนี้เต็มไปหมดเลยนะฮะ ชอบแย่งอาหารด้วย ไปหาที่นั่งรอกันเถอะ เพราะว่ากว่าจะมาถึงน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับ ว้าว Hi. Nice jacket. I want it. <laughs> It looks scary. <laughs> Ramen. <laughs> It look good on you.
Exactly. When my hair is brown again, when it stops being
Please make it brown.
black, it will match my hair.
No, blonde. <laughs>
One second. I wanted to know. Maybe not blonde.
Don't do that. <laughs> Silly.
Good.
<laughs> It's not that much people lining up, but that shop. <laughs>
Yeah. Oh, Kajiken. Abua.
What do you recommend it?
Over here.
<laughs>
Yeah. I want the raw egg.
I want a dessert. <laughs>
Dessert? Okay. Oh, they have the taiyaki.
Please. Chatswood, they have Nana green tea. Only green tea in the shop.
Like matcha?
Matcha.
I don't know.
Nana green tea is really good. I will show you.
11
I will show you. <sighs>
Wow, it's so big. Make sure you are filming when we go in.
Yes.
I can film.
Yeah, just hold it. It's recording. The food blogger. <laughs> Don't do that.
<laughs>
Look.
Oh,
All matcha.
it's similar to the one in Regent Place.
It is, but it's different. Like it's not only ice cream.
Right? Wow.
Look.
Right, I think so.
<laughs>
Right. So many, so many for $9. Very good.
Go with this one. One. Or takoyaki.
I don't.
The rice with beef. Okay.
Oh.
Tofu.
Wow. Thanks, sir.
You're welcome.
<laughs> So yum.
It's so creamy and like the egg is so good. Like it holds everything.
Yeah. Right. But about the egg, I shoot the onsen for you.
The onsen, oh
Yeah, they have like the raw egg and the onsen.
yeah. But I think the onsen was a better option.
Good.
More creamy and more.
I agree.
I don't know how to describe it. Like it makes like a sauce instead of just liquid.
Yeah. Yeah. What we gonna have here? Be careful.
Oh,
<laughs>
let's get iced tea, soft drink, Gong Grocer by Taiki.
This one for free.
Cucumber first, right?
Oh my god, what do you think? This one for free.
This one is free. Yeah, $3.99 per kilogram.
Wow.
Oh, cute.
This looks so yum. How much is it?
This one is taro.
It's six. Yeah, it's a sour taro. But you like chocolate more, right?
Oh, I like chocolate. It's good. Oh, see, you don't even need to go to Fung Bar, right? Everything is here. And they have individual.
Individual, you can try one. How much is that?
Exactly.
Six?
Oh shit, no, no, never mind, never mind.
<laughs> Go back to Papa.
Don't get it, don't get it. Go, go. <laughs> Oh,
Whoa, I love it.
oh, wow.
Look at the price here. We can get like the, I don't want to say.
Product. Proper, yeah. What about the taro ice cream?
<laughs>
I think they have it here.
The taro ice cream, the melon,
These are all Australian.
right?
These ones here, Noah's. We used to get this in school.
Oh, really?
And then this one is
Is it for free in your school? <laughs>
no, I wish. But they were only like $2 in school.
Is this good?
Very good. But $4, double the price.
$4 here. Actually, if you want to buy something from Australian, go to somewhere not in the Asian grocery.
Asian grocery, yeah, you're right.
<laughs>
Best discounts are at Woolworths. So many frozen stuff. Oh my god. Fish cake.
Where's the drink?
Where's the ice cream?
<laughs>
Ice cream.
Oh yeah. Oh yeah.
Oh.
Oh, this.
What about ube?
Huh?
Taro ice cream.
$8.
Ah, ube halaya. Oh my god.
Look at the price.
So good. It's that price for a reason.
Oh. <gasps> Made from Australian, at least 85%.
Exactly. Yeah, it's Australian brand. But Manila Street Ube Halaya is a Filipino, so Filipino owner.
But this one Korean.
Korean.
<laughs>
I am confused.
So confused.
I am confused. I'll come back for that later. Okay, should we just get a drink and go to karaoke?
The drink, please. What time you gonna work tomorrow?
Oh, I'm not working. <laughs>
Oh, <laughs> me too. But I got a plan.
He's got a appointment. <laughs> Have you tried this one?
Never.
New Pepsi. Pepsi Big Zero. Zero sugar, full of flavor.
What? It look like coffee.
Look at this. Big Zero. Everything is zero. What the?
<laughs> 10 sodium. But everything's zero.
So I drink this entire thing. I get no energy, but I get 10 milligrams of sodium.
<laughs>
Wow.
That's good for your health.
I hope so.
<laughs>
Ooh, look at the blue lemonade.
It's just only one bottle left.
There's a reason for that.
<laughs>
I mean, it's popular, right?
It is. It is.
Wow.
The quantity can tell.
Demand, supply versus demand. Thank you.
<laughs> How to read it?
Coca-Cola.
Wow, 可口可乐.
Oh, whatever.
<laughs> Okay,
Whatever he said.
but it's good by the way.
Thank you.
Is it Coke? 可口可乐, yeah.
Did you just say give me a
Tell me the sorry.
I'm sorry. Yeah, I'm sorry.
<laughs> Don't say that.
I mean,
That one. But that one is like so sweet. <laughs> You look like, don't do that. They're gonna like call the police.
they're gonna kick you out.
<laughs> They're gonna call the police.
Yeah. So scary. Ah,
Oh, I can drink soy milk. Okay, I'll go with this one.
I'm going with this one.
Okay. Let's go to karaoke.
Yo.
Lucky.
Okay.
这我是你最爱的故事。我愿变成童话里你爱的那个天使，在闪烁的真理，爱守护你。
มันมีตอนหนึ่งพี่โจตอนที่เจ้าชายน้อยอะลงมาที่ดาวโลกแล้วเนาะ
$7.
I can't do that after the results been created. So please make sure if you do need an
อันนี้คือวิวที่เราเรียน ถึงเวลานัดเลเซอร์หนวดนะฮะ อันนี้คือครั้งที่3แล้วแหละหนวดหายแล้วเนี่ย ดีมาก เสร็จแล้วนะฮะ รอบนี้เขาเลเซอร์แบบตรงนี้ให้ด้วย ตรงนี้ด้วย ใต้คอด้วยโอ้โหเจ็บ ไป เดี๋ยวไปซื้อของให้พี่อีกนิดนึง สิ่งที่จะต้องตามหานะฮะ กางเกงวอร์ม เพราะว่ามันแบบมันหนาวมากๆนะครับ นี่เจอกางเกงวอร์มแล้ว งงมากชุดพนักงานออฟฟิศที่นี่คือถูกมากๆ ดูดิเซลล์จาก 50เหลือ 20 แล้วสวยมาก นี่ถ้ายังทำงานออฟฟิศนะ ไม่รอดแน่นอน แต่ตอนนี้ไม่รู้จะใส่ไปไหน ไม่ซื้อแล้วกัน <laughs> แต่สวยมากๆนะครับ แล้วก็ถูกมากๆ อันนี้น่าสนใจนะครับ 25 ดอล น่าจะใส่แล้วอุ่น มาซื้อผักนะครับ ซื้อเคลไปปั่น เอาไปปั่นน้ำผลไม้กินที่บ้าน ราคาเพียงแค่ 2.98 ต่อมัดนะฮะ อันนี้ราคาเพียง 88 เซนต์ต่อมัด ถูกไปปะ จริงๆ ช่วงนี้มีโปรเจกต์ที่จะทำน้ำผลไม้ปั่นนะ คือเราจะต้องซื้อผลไม้ด้วยแต่ว่าใหญ่มากนะ ทั้งหมดนี้ก็3 ดอลลาร์ มันใหญ่มาก มันใหญ่แบบ หอบจนปวดแขนอะ ดูความใหญ่ของมันนะครับ กินได้ถึงเดือนไหมเนี่ย <laughs> เอามันมาเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาเตรียมหั่นมันไว้นะครับ แล้วก็ใส่กล่องไว้เพื่อที่จะทำน้ำผลไม้ปั่นในทุกๆเช้านะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมาหั่นผักนะครับ เพื่อที่จะแช่ไว้ในฟรีซก่อนนะครับ แล้วก็ทำทุกอย่างเสร็จก็จะไปทำ assignment ต่อนะครับ เหนื่อยมากๆเรามีคำถาม ทุกคนว่าเราควรที่จะล้างผักก่อนหรือว่าหั่นก่อน ไอ้ที่ขาวๆนี่คือมันไม่ใช่ยาใช่ไหม <laughs> สีปกติของมันคือต้องเป็นสีนี้ถูกต้องไหม คิดว่าควรจะหั่นก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปแช่เบกกิ้งโซดาเพื่อความสบายใจ กรองก่อนเพื่อที่จะเอาไปล้างน้ำนะครับ แช่เบกกิ้งโซดาเพื่อความสบายใจ น้ำเย็นมาก คือเราใส่เบกกิ้งโซดาไปแล้วนะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน น้ำเย็นมาก นี่ดูดีเลยสองอันนี้เก็บไว้ในฟรีซก่อนนะครับ ใส่เรียบร้อย ให้น้องอยู่ข้างไอติม <laughs> นี่นะครับทุกคน ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะครับ เป็นใส่แพ็กเกจไป2ถุง มีหลายแบรนด์มาก เอาแบรนด์ไหนดี เอาแบบหลากหลายไว้ก่อนดีกว่า อันนี้แล้วกัน กิโลละ4 ดอลลาร์ อันนี้ถึง1 กิโลไหม 1.2 โอ๊ต หากิจกรรมทำนะครับ ก็นั่งระบายสีเล่นนะครับ ซึ่งมันง่ายมากๆ เราไม่ต้องแบบว่าใช้ความคิดสร้างสรรค์ใดๆนะ เราแค่ระบายสีตามตัวเลขที่แบบว่าตามตัวเลขที่เขาให้มานะครับ นี่จะมีตัวเลขบอกอยู่ในนี้เนาะ แล้วก็ตัวเลขของสีนะครับ ระบายสีให้ตรงกับตัวเลขแค่นั้นเลย นี่วาดได้ถึงเท่านี้ <laughs> ระบายสีได้ถึงเท่านี้แล้วนะครับทุกคน ปวดหลังไปหมดแล้วเนี่ย สวยเปล่า เดี๋ยวค่อยมาระบายต่อนะ ไม่ไหวแล้วปวดหลัง ตื่นมา ปั่นน้ำผักกินกัน เมื่อวานที่ซื้อมา มันแข็งหมดแล้วอะมันคือมันอร่อยนะ แต่ว่ามันเย็นมาก เพราะว่ามันเป็น frozen หมดแล้วนะครับ มันเป็นน้ำแข็งหมดแล้วตอนที่เราปั่น มันหนาวมากนะครับ แต่รสชาติดีเลยนะ รสชาติแบบอร่อยเลย แต่มันดันกลายเป็นแบบสมูทตี้น้ำแข็งปั่นนะ ออกไปเจอเพื่อนนะครับ ไม่ได้เจอกันกับเพื่อนมานานมากๆ เราจะต้องไปกินกาแฟกับเพื่อนนะ วันนี้อากาศไม่ได้หนาวมากนะครับ แค่เย็นๆ แล้วก็มีแดด ให้ความรู้สึกเหมือนตลาดที่ไทยเลย <laughs> ถึงร้านแล้วนะฮะ รอเพื่อนมาก่อน 好久不见。
<laughs> 对，嗨。
嗨。哦，所以请我喝咖啡。
因为非洲会有钱，所以我就先这个先给他们，
快有钱了，快有钱。
快有钱了。
โอเค เราไปเจอเพื่อนมาแล้วหนึ่งคนนะ เดี๋ยวต้องไปเจออีกหนึ่งคน เดี๋ยวเราจะไปอีเกียนะครับ เพื่อที่จะไปซื้อหมอน เพราะว่าช่วงนี้แบบนอนแล้วปวดคอ ไป กลับบ้านก่อน กลับไปรอเวลาเพื่อนมาหา แล้วเดี๋ยวไปพร้อมเพื่อน
Play a key role in providing that healthcare.
So scary.
So we talk regularly as
We are going to IKEA to get my pillows.
IKEA. I think it's IKEA.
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 What language is that?
Swedish.
Swedish. Swedish? IKEA.
Yeah. Take it from the white person.
So actually we call IKEA in Thailand.
IKEA.
Yeah, but white people call IKEA.
IKEA.
So that's why I call IKEA.
Exactly.
Okay, I will call IKEA as usual.
Because he's white now. You are white now.
<laughs> And I'm not.
Messiness.
Hell.
Up to 80% off.
80%?
80%.
Can we buy though?
No. You get a small sofa.
This one, it is small.
That's actually cute. Not on sale.
Yeah. It is small.
Yeah.
But it's not sofa though.
No. Red one. Let's go to the beach. Each. Let's go get away.
Wow. <gasps> That's my excuse to buy something new.
I agree.
<laughs> Only what? นี่ถ้าได้แบบว่าที่นั่งอย่างนี้นะ โอ้จะอยู่แบบนี้ทั้งวันเลย <laughs> What are you doing there? Oh, look at this. Oh, it's already dead. โหทุกคนดูคนสิ ดูสิเราเจอใคร ดูสิเราเจอใคร
คน
เรียกร้องความสนใจโอ้โห
แล้วมาแล้ว
มีเด็กโวยวายหนึ่งอัตรา
ไม่เอาเก่งมากเก่งมาก จะถึงแล้วเนี่ย
เก่งมากเก่งมาก
อีกนิดเดียว
จะถึงแล้ว
เด็กมันรู้ว่าเด็กมันฉลาด
ค่อยๆก้าวนี่ค่อยๆก้าวก้าวไปละ
เจ็บตาจริง
เมื่อไหร่จะได้ซื้อซันนี่
เนี่ย lighthouse ตรงนี้ครับ ที่จะมาให้ดูพระอาทิตย์ตก
คนดู complain มึนหัว
ทำไมกล้องหมุนขนาดนี้ครับ นี่ สวยแล้วเนี่ย
อะไรอะ
เห็นไหม
หลอกง่ายมาก
เห็นไหมหายไปแล้ว
ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน อ๋อรองเท้าเหมือนมาม่า
เฮ้ยเหมือนกันเลย ให้ดูผ่านกล้องมือถือแล้วกันนะ กล้องนี้มันซูมไม่ได้
อันนี้ฝูงหนึ่ง
อ๋อประมาณนี้ กล้องอยู่ในมือนี้คุณเรียบร้อยแล้ว เราถ่ายไม่ได้แล้วนะ วันนี้อยู่กับน้องนะ นี่คุณ bye bye ก่อนครับ bye bye ก่อน bye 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 ลุงไม่เกี่ยว bye bye